<laughs> วงเวียนโมดิฟายของอาจารย์บิว <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋านี่คือวงเวียนของอาจารย์บิววงเวียนไม้ แต่ก็รอติดตามไปตอนว่าจะทำยังไงก็จะทำให้ดูตรงนี้แหละ นี่คือไม้ยูคาไม้เนื้อแข็งไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะอ่อน ตัดเอาสัดส่วนที่มันได้ปึ๊บ แล้วก็เหลา ให้มันพอที่จะสวยงามพอสังเกต ตัวนี้ปล่อยไปได้ไม่เป็นไร นี่ก็ทำให้ดูเป็นฐานวิทยาเพื่อเราใช้ในงานไม้งานอะไรได้หลายๆแบบนะจ๊ะ FC จ๋าอย่าเพิ่งดูถูกมันว่ามันเป็นของแบบนี้จะทำยังไงเหรอก็รอติดตามดู มันจะลากได้ไหม ปึ๊บต้องตีอย่างนี้ปึ๊บในลักษณะมันจะโค้งอย่างนี้ปึ๊บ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 มันต้องลากลักษณะไหนมันกะดู ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นขวัญเรียม เรียมเลยตอนแล้วนั่นขวัญของเรียมมันคิดปีแล้วของอื่นนะจ๊ะ FC จ๋า ท่านนายกอย่าเพิ่งพูดอะไรเดี๋ยวให้ข้าน้อยจัดการให้เสร็จก่อนเดี๋ยว FC เขาอยากจะรู้ว่าอาจารย์บิ้วมันทำอะไรของมัน พ่อนายกรออยู่ก่อน พอได้ใกล้เคียงพอสังเกตปุ๊บฝั่งนี้ส่วนตัวนี้เราจะใช้เป็นกับตัวนี้ประกอบงี้หรือจะมาใช้คู่กับตัวนี้ก็ได้นะจ๊ะ FC จ๋าแล้วก็เอาหนังยางมัดเอาไว้อันนี้แค่ทำพอสังเขป ปึ๊บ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 ตัวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ปึ๊บดู จริงๆแล้วต้องมีเวลาทำกว่านี้แต่นี่ทำแบบสั้นๆให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน จริงๆแล้วมันต้องเหลา ให้เป็นแหลมๆเป็นร่อง แต่นั่นก็ช่างมันเถอะเราจะทำเป็นแค่ให้ดูหลอกๆไปก่อน แค่พอมันมาได้ ปึ๊บมันจะมัดมาอย่างนี้ หรือมัดอย่างนี้เอ๊ะถ้ามันอ้วนเราก็มัดทางนี้ โอ้จ่ายบิ้ว ถ้าจะมันบิ้ว ถ้ามันนั่นเกินไปเรากลัวมันไม่นั่นปึ๊บ เดี๋ยวก็โดนมือตัวเอง ไม่โดนหรอกไม้มันแข็งอยู่ เหมือนกับการเหลาไม้ นะจ๊ะพีเอสจ๋า ปึ๊บ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ เสร็จไปหนึ่งอัน เนี่ย แล้วนี้ตัวนี้นี่อีกอันหนึ่งทำลักษณะใกล้เคียงกันตัวนี้ยาวกว่าให้เป็นตัวผู้ที่ตัวจะเสียบ ปึ๊บทำลักษณะเดียวกัน นี่แค่ทำให้ดูเป็นวิทยาทานนะจ๊ะไอ้จ๋าอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมาย วิ่งไปไหนเนี่ยโอ้อยู่เลยกล้องไก่รูพิว ทำเพื่อที่จะมาประกบกันเงี้ย นี่เห็นไหม เราทำวงเวียนในระยะห่างอันนี้แค่พอสังเกตดูว่ามันจะมาได้ใกล้แค่ไหนในใกล้เราก็เพิ่มเนื้อที่ตรงนี้ให้มันแคบเข้ามาอีกได้ แต่เราไม่ได้ต้องการวัดระยะใกล้กว่านี้เพราะว่าวงเวียนลำใหญ่ วงเวียน22หรือวงเวียนใหญ่น่ะ ทีนี้ฝั่งนี้ทำไงเย่ อ้าว ไม่ก่อนออกมา ตายเราเป็นคนใช้เองเราหลง <laughs> ถ้าบอกว่าเจียไม่ได้เจียหมดแหละ แล้วก็ นี่ ตะปูนะจ๊ะ FC จ๋า ตอกตะปูไป นี่ปึ๊บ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  ตอกไปให้แน่นพอ มั่นใจไปแน่นแล้ว จ๊ะ FC จ๋าเนี่ย ตัดหัวออกเจียก็ได้ นี่ไงดูแล้วนะมันคือวงเวียนนี่ นี่ตอกนี่ ตอกนี้ก่อน อันเดียวพอ ปึ๊บ โอ้ลืมทาน้ำลาย ทาน้ำลาย มันเป็นวิชาของคนโบราณว่ามันกันแตกไม่ใช่จีจ๋ารู้จริงเปล่าได้เหรอบิว นี่เราดูระยะปุ๊บตัวนี้ถ้ามองไปปุ๊บ ทำยังไง นี่นะจ๊ะ FC จ๋าแล้วก็ตอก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 เข้าไป ปึ๊บปึ๊บนะคาถาไม่ดีแต่เราเกือบโดนฟาดใส่ตัวเจ้าของปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ากลัวว่ามันไม่แน่นปึ๊บให้ตอกพับตรงนี้ ตอกพับตรงนั้นเดี๋ยวมันก็แน่นเอง นี่ทำแค่พอสังเกต ไม่แน่นใช่ไหม นี่ไงไม่แน่นเพราะว่ามันแตกโอ้โหจริงแล้วเราต้องเจาะรูแล้วขัน ผิดสูตรไม่เป็นไรหรอก ปึ๊บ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  อันนี้แค่ตัวอย่างพอสังเกตถ้ามันได้ไม่ดีก็เปลี่ยนอันใหม่ก็คือใช้อะไรก็ได้ขันให้มันได้แน่นๆ เฮ้ยแน่นแล้ว วงเวียนอาจารย์บิ้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ปึ๊บนี่ไง เนี่ยดูระยะใกล้เคียงกันนะ ปึ๊บ มันใช้ได้กับงานบางงานที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อวงเวียนใหญ่หรือว่าของที่มันใหญ่โตจนเกินไปมันทำงานไม่ได้มันไม่มีตังค์งบประมาณซื้ออย่างเราต้องการจะทำแค่อันเดียวงานอันสองอันจะหาวงกลมมันก็ อย่างเงี้ยปุ๊บคิดปุ๊บเอากะตีตัวเลขดิ เลขขนาดไหนกะอย่างนี้ปุ๊บ นี่ นี่ปุ๊บ ไป แอบวาดดิเงียบ นะ โอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้งานอยู่ก็เลยไม่วงมันว่าไอ้แผ่นตัวนี้จะใช้งานต่อแค่นี้ก็พอรู้ว่ามันพอสังเกตได้นะจ๊ะ FC จ๋าเนี่ยใช้งานได้นะเนี่ยปึ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บเนี่ยลากวงกลมได้จับประคองไว้นี่ มันใช้ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดู EP ต่อไปนะจ๊ะ <laughs> วงเวียนโมดิฟายของอาจารย์บิว <laughs>